สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารยานยนต์ของรถรุ่นใหม่ให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ โดยจะเป็นรถรุ่น NETA L นะครับ เป็น เอส ยู วี ใหม่ ใช้ขุมกำลัง EREV ที่มีการเคลมไว้ว่าสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังและชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการเผยภาพจริงของ NETA L SUV ตัวใหม่ทางแบรนด์ NETA และได้มีการประกาศเปิดตัวที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว โดยตัวรถของ NETA L จะมาในรูปแบบของรถ เอส ยู วี แบบ ห้า ที่นั่ง ถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมใหม่ของเซี่ยงไฮ้ สองจุดศูนย์ ที่ใช้ร่วมกับ NETA S และ NETA จี ที โดยจะมีมิติตัวถังอยู่ที่ความยาว สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ในด้านของงานดีไซน์นะครับ ตัวรถจะมากับชุดไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม โดยทาง NETA เคลมไว้ว่าชุดไฟหน้าจะมีความสว่างที่กว้างมากถึง สามจุดสามเจ็ด ตารางเมตร มือจับประตูแบบซ่อนไปกับตัวรถ และมีตัวเต้าชาร์จไฟจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านหลังขวาของตัวถังรถนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า เอส ยู วี ตัวใหม่นี้จะถูกวางมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ที่เพลาคู่หลัง ในขณะที่ชุดไฟท้ายนะครับ จะเป็นแถบ แอล อี ดี เพรียวบางเชื่อมต่อกันตลอดแนว คล้ายกับทาง NETA S นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แนวตั้งบริเวณสปอยเลอร์หลัง โดยงานออกแบบโดยรวมนะครับ จะเน้นในเรื่องของ Aerodynamic เพื่อลดแรงต้านอากาศ ภายในห้องโดยสารจะรองรับได้ถึง ห้า ที่นั่ง โดยจะมีให้เลือก สอง เฉดสี ได้แก่สีขาวและสีน้ำตาล ในขณะที่แผงแดชบอร์ดจะมากับหน้าจอถึง สาม จอด้วยกัน ประกอบไปด้วยหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่วางแบบลอยตัวสำหรับคุมสั่งงานส่วนกลาง เชื่อมต่อกับหน้าจอ Infotainment สำหรับผู้โดยสารตอนหน้า มีความละเอียดระดับ สอง เค พร้อมขับเคลื่อนด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า อีกทั้งยังมากับระบบเสียงและวิดีโอ NETA Sky Theater ที่มาพร้อมลำโพงรอบทิศทางที่มากถึง สิบหก ตำแหน่ง รวมทั้งยังมาพร้อมกับโหมดอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย อาทิเช่น โหมดงีบหลับ โหมดสปา โหมดแคมปิ้ง โหมดกลางแจ้ง โหมดคาราโอเกะ และโหมดสัตว์เลี้ยง นอกจากนั้นยังได้รับแผงหน้าปัด แอล ซี ดี ที่วางฝังอยู่บนคอนโซลหน้า โดยอยู่ด้านหลังพวงมาลัยทรง D-shape ด้านเบาะที่นั่งมาในทรงสปอร์ต ดีไซน์ให้เหมือนกับโซฟา เบาะคู่หน้าจะสามารถปรับด้วยไฟฟ้า อีกทั้งยังออกแบบให้มีการวางของแบบพับเก็บได้ ที่ด้านหลังเบาะคู่หน้า รวมทั้งยังติดตั้งช่องเก็บความเย็นขนาดความจุ หกจุดหก ลิตร ไว้ที่ด้านหลังคอนโซลกลางใต้ช่องแอร์ สำหรับพื้นที่เก็บของด้านท้ายจะมีความจุ ห้าร้อยแปดสิบสาม ลิตร แต่เมื่อพับเบาะคู่หลังลงจะเพิ่มพื้นที่ได้มากถึง หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ลิตรเลยครับ ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะได้รับการติดตั้งเรดาร์คลื่น ห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกล้องหน้าและกล้องมองภาพรอบทิศทาง สี่ ตัวด้วยกัน เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และกล้องระบบติดตามตัวผู้ขับขี่ รวมทั้งยังได้รับการติดตั้งฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงของ NETA เอ ดี รวมถึงไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดรถ ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ และระบบช่วยรถอยู่ในเลนเป็นต้นนะครับ มาถึงหัวใจสำคัญนะครับ ในด้านพละกำลังของ NETA L ในช่วงแรกที่เปิดตัวนี้จะมีเฉพาะขุมกำลัง EREV ที่มากับเครื่องยนต์สี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลัง เก้าสิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า และชุดแบตเตอรี่ลิเธียมแบบฟอสเฟตของทาง ซี เอ ที แอล ที่มีขนาดความจุให้เลือก สอง ไซส์คือ สามสิบ กิโลวัตต์ และ สี่สิบ กิโลวัตต์ โดยเมื่อวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนจะได้ระยะทางไกล สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หรือ สามร้อยสิบ กิโลเมตร ด้วยสูตร ซี แอล ที ซี และวิ่งครอบคลุมระยะทางไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังและแบตเตอรี่ชาร์จไฟเต็ม และยังรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี ที่ทาง NETA เคลมไว้ว่า NETA L เป็น EREV ที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลก โดยจะให้กำลังไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบเก้า นาทีเท่านั้น ในด้านราคาจำหน่ายของ NETA L นะครับ จะมีให้เลือกสี่รุ่นย่อย โดยมีราคาอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาท และการทำตลาดในบ้านเรานั้นนะครับ มีการคาดว่าจะเข้ามาทำตลาดต่อจาก NETA X นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ รถรุ่นนี้น่าสนใจไหมครับ ตอนนี้รถรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวและเตรียมเปิดตัวอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคอย่างเราๆกันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ